อีกไม่กี่วันข้างหน้า เป็นวัน เทศกาลปีใหม่เป็นวันที่หนึ่งมกราคมหกเจ็ด เพราะนั้นหลวงพ่อเองเป็นหลวงปู่หลวงตาของลูกของหลาน ขออำนวยอวยพร ให้ลูกหลาน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ความสุขความเย็นใจ แล้วก็ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก อานุภาพ บุญบารมี พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ ขออำนวยอวยพรให้กับลูกหลานทุกคนจงประสบแต่ความสุข ความเจริญ ทั้งทางโลกและทางธรรม ทั้งยศถาบรรดาศักดิ์ลาภยศสรรเสริญสุข ปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรม ก็ขอให้สมหวังดังปรารถนา ดวงตาเห็นธรรม ในที่สุด ทุกๆท่านทุกๆคนด้วยเทอญ